เหมือนเลย
นะคะ
ฉันที่เลยอ่านแล้วมันตื้นตัน
วันนี้นะคะพบกับ
มากๆเลย
ช่วง
ยอดไปเลยนะสกูบิดูเพื่อนรักจากคนที่ส่องไปเป็นพันเรียงความของเรามันจริงที่สุด
EP Review อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิว สกุชี่ห้าอันดับที่ชอบกัน
คือที่จริงเนี่ยมันไม่ถึงพันหรอกแค่สองฉบับเท่านั้นเธอกับเด็กเอสกิโมเขียนมันด้วยไฟฟ้าฉันจริงๆอ่ะแล้วเราต้องไปแล้วราชรถรอเราอยู่ฉันทำอาหารมาทั้งวันแล้ว
ชิ้นที่หนึ่งเอ้ย ชิ้นที่อันดับที่ห้าก่อนนะ อันดับที่ห้าก่อน อันนี้เราไม่ได้ใช้แอปใดๆเลยนะเราไม่แต่งเราส่งออกเลยแล้วกันนะ โอเค อันดับที่ห้า
ต้องกินหน่อย
ยังยังยังให้ดูกล่องเก็บ
ฉันไม่อยากให้ฟองดูมันแฉะมากนะ
เปิดแล้ว
อืม
อันดับที่ห้าก็จะเป็นคาบิวาราซานนะคะ
ราชบุตรของคุณเป็นรถขนส่ง
บิสกิตคาบิวาราซานนะคะ
นี่ขอฟังมันเยอะแบบนี้
หรอ
อันดับที่ห้า
หรอ
มันนิ่มแต่ว่ามันไม่ slow แล้วก็แต่ว่ากลิ่นก็ใช้ได้นะ ทำหนีเยอะด้วยแหละ
ไม่อยากรู้ว่าฝนจะตกแล้ว
ไปดูอันดับที่สี่กัน
ฝนมันตกที่บ้านฉันเสมอแหละเป็นเทคนิคพิเศษ
อันดับที่สี่ก็จะเป็นมาการองคิตตี้ค่ะ
ฉันติดตั้งมันมาหลายปีแล้วถ้าไม่เปิดแล้วฉันนอนไม่หลับ
มาการองคิตตี้นี่นะ สามนิ้ว สามนิ้ว โอ้โห อันดับที่สาม เป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็น อ่า อะไรอ่ะ
ขอต้อนรับสู่กาแฟอัดเทปอยู่
แพนด้าบันไซส์มินิ
ตายจริงฉันจะจะลืมไป
เยอะมาก นะ เป็น อันดับที่สองนะคะ เป็น ขนมปังอะไรสักอย่าง กลิ่นหอมมาก แบบว่าด้านหลังกลิ่นเหมือนไม่ไหม้น่ารักมากเลยอะ
ตอนนี้เราน่าจะปลอดภัยแล้วนะ
อันดับ
ปลอดภัยจะอะไรหรอ
ที่หนึ่งคือเป็นโดนัทคิตตี้นะคะ
อืมก็หลายอย่าง อะไรนะ ที่ฉันบอกว่าฟองดูพร้อมแล้วเหรอ
เงี้ ยว
ไม่ไม่คือฉันอยากให้มันรู้สึกว่าไปช่างมันไปกินกันได้แล้ว
ของแท้นะคะ
บอบ
ของแท้มีนี่ มีลายเส้นด้วย
ไอ้ฟองดูนี่มันอร่อยจริงๆเลยอะ
ชอบเพราะว่ากลิ่นมันหอมนะ
เดี๋ยวฉันจะมารวมกันในค่ำคืนแบบนี้เพราะว่าบ้านหลังนี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นอยู่
บ๊ายบาย ก็อย่าลืมไปกด subscribe ก็กดไลค์ให้ไปด้วยนะคะ
หลาไม่กด
ฉัน